อือหืออือหือเอาโอ้เสียงกรอบสุดยอดสุดยอด
สุดยอดสุดยอด แม่จอยนะ
เป็นอะไร
ให้ลูกจ๋ามากอดเลยนะหนาว
สุดยอดสุดยอดอืมยอด
แจ่วขิงได้นี่สูตรต้นตำรับจากไอ้ต้อยได้นี่นะ
อืม
แซ่บหยังก็ลื่นโลก
สุดยอดสุดยอดอ่าท่านผู้ชมตอนนี้เราสิปิ้นหมูเนาะก็มีสูตรปิ้นหมูเพื่อให้มันกรอบอยากเข้ามาเห็นใกล้ๆขั้นตอนนี้เราก็ต้องทาน้ำส้มสายชูก่อนเพื่อว่าให้หนังมันกรอบเนาะจากนั้นเราจะไปตำเครื่องเทศมามักเนี่ยทาไปเลยเนาะน้ำมันน้ำส้มสายชูทาไปเพื่อว่าให้หนังมันกรอบสูตรนี้เป็นสูตรสูตรมั่วเนาะที่ถ่ายทอดกันมาที่ถ่ายทอดกันมาในวงเล่าสูตรนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรมั่วสูตรเมียไรนี่จังเฮือนสูตรนะเนาะจานเซ่อ่าทาน้ำส้มสายชูทาทาโอเคมาเดี๋ยวเราสิทำมาเออโอเคท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สิมาตำเครื่องมักเครื่องมักเพราะว่าใส่หมูหมูปิ้นหรือว่าภาษาไทยเขาเรียกหมูหันเนาะสูตรสูตรถ่ายทอดในวงเล่า <laughs> สูตรตกทอดในวงเล่านี่ก็สูตรแบบลาวๆเรานี่มีกระเทียมเนาะลงไปเลยกระเทียมอันนี้เป็นหากผักหอมป้อมหรือว่าภาษาไทยเรียกว่าหากผักซีผักซีฝรั่งอันนี้เป็นหัวสีไข่เนาะภาษาลาวเขาก็ถ้าภาษาไทยก็ตะไคร้เนาะเราบ่ใส่หลายเพราะว่ามันสีไหม้อันนี้ก็เป็นใบมะขี้หูดเอาลงไปลงไปเราก็ใส่ละเกลือเราเราก็ตำตำ เดี๋ยวท่านผู้ชมหลังจากที่ตำเครื่องปรุงแรกแล้วเราก็อันนี้เป็นรสดีใส่รสดีใส่รสดีลงไป
ไฟแห้ง
พอประมาณจากนั้นก็ใส่แป้งนัวหรือว่าผงนัวเนาะผงชูรสเนาะคนไทยเอิ้นไปนี่ก็ใส่เกลือพอประมาณจากนั้นก็ใส่น้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลทรายซอสซอสปรุงรสใส่ลงไปหนึ่ง
คลิกไวๆคลิกไว
เว้ยแม่แม่เอาน้ำต้มแม่
สอง
ไม่
ซอสหอยนางรม
บ่ไหวเด้อบ่ไหวเด้อ นัก
ไป
ไฟแห้งโคตร
อันนี้เป็นพริกไทยปกติเราต้องใช้พริกไทยเม็ดตำเข้าไปแต่ว่าเราบ่มีใช้แบบผงแทน <laughs> อืม
เอาได้เจ๊
อ่าอันนี้เป็นผงพะโล้นี่เป็นผงพะโล้ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมอ่าคนคนให้เข้ากัน
เก็บปลาก่อนบ่
โอเคท่านผู้ชมหลังจากที่เราตำเครื่องมักเครื่องเทศไว้เลยเดี๋ยวเราจะเอาไปทาใส่หมูเดี๋ยวเนาะปกตินี่สูตรอื่นนี่เพิ่นเพิ่นสิมักไว้ก่อนเนาะแม่นบ่
แม่แล้ว
จานเพิ่นสิมักไว้แล้วเอาจะเอามาปิ้งแต่เราบ่เอาสูตรน้ำเราบ่เอาวุธเฮียน้ำเพราะว่าถ้าเฮ็ดจังซั่นนี่หมูของเรานี่มันสิไหม้ก่อนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหมูใกล้สิสุกแล้วเราจึงเอาเครื่องเทศนี้ไปทาทามันจึงบ่ไหม้แล้วก็เฮ็ดให้มันหอมสุกเสมอกันโอเค ผู้ช่วยพ่อครัวอ่า เท้าเซ่ <laughs> นักปิ้นแห่งชาติ นี่กับจากการที่ปิ้นหมูผ่านมานี่ ตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่ละ
ตัวแรก
จามเซ่ตัวทำพิษตายห้ากู กินได้อยู่พ่อมันนี่เนาะ นี่ อ่าวิธีวิธี วิธีนี่ เราต้องหมุนแบบนี้ตลอดเนาะเพื่อว่าให้มันสุกเสมอกัน ถ้าเราปะไว้เราบ่ปิ้นนี่ หมูเรามันสิไหม้เออนี่ เราต้อง ต้องได้หมุนตลอดโอเคนี่นี่ โอเคโอเค อืม
อ๋อนี่ก็วิธีปิ้นหมูเนาะ <laughs> ตามหลักตามสูตร เขาปิ้นไปแล้วต้องได้ต้มน้ำเพราะว่าคันเราบ่ต้มน้ำมันก็อาจสิไหม้ได้คือข้างนี้แหละเราบ่ต้มน้ำแต่ทำทีแรกนะ มันก็ไหม้ได้นี่เราต้องต้มน้ำไปน้ำวิธีปิ้นหมู
คือ ต้อง ปิ้นปิ้นไปแล้วเราต้องเอาน้ำตบๆเลยเนาะ
แม่แล้วครับ
เนี่ยแล้วครับ
<laughs>
นี่คือการ เออ
อืม
เอานี้ ตบน้ำแล้วก็น้ำมันตบพร้อมเนาะ
แม่นแล้ว
ตบน้ำมันนี่ นี่ นี่ท่านผู้ชม วิธีเฮ็ดหมูปิ้นหรือว่าหมูหันนี่เราต้อง ต้องหมุนไป พร้อมนี่ ต้องเอาน้ำเอาน้ำตบๆไปเนาะเพราะว่า นี่เราต้องเอาน้ำตบๆไปเพื่อบ่ให้หนังหมูนี่ไหม้ อันนี้จับเซ่ นักตบ อันดับหนึ่งคนมา นี่จานเอ็ดดี้พ่อครัว อันนี้ ผู้ช่วย จานใจ <laughs> หมุนไปหมุนไป
โอ้ มีที่สั่นได้ไหมเนาะ
เอ่อ สิ่งที่สำคัญในการเฮ็ดหมูปิ้นเนี่ยอย่าใจร้อนเนาะเพราะว่าไฟต้องอ่อนๆไฟเบาๆแล้วก็ไฟต้องเสมอ ที่สำคัญ ต้องหมุนตลอด เนี่ย บ่ให้หยุดอยู่กับที่เพราะว่าอาจจะเฮ็ดให้ หมูเฮาไหม้ นี่ น้ำพืชน้ำมันพืชก็ต้อง ทาตลอดเนาะเพื่อว่า บ่ให้หมูไหม้ นี่นี่คือ การทาน้ำมันพืชสลับกับการต้มน้ำเนาะ อ่าเมื่อกี้นี้เราต้มน้ำนี่เราจะเอา น้ำมันพืช อ่าทาไปทาไป
ใจเอาน้ำมันมาอีกบ่ ไหน
นี่คือการทาน้ำมันพืช อ่าส่วนมาก อ่าส่วนหลายนี่สูตร ส่วนมากแล้ว อ่าท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้ เวลา นี่หมูสุกแล้วเรา ทาเครื่องเทศ ที่เราตำไว้นะ เพราะว่าสูตรเรานี่ จะบ่เอือบก่อน สูตรเราสิทาเอาแบบนี้เนาะ ถ้าเราเอือบแล้วจะมาปิ้งนี่สิเฮ็ดให้นี่เครื่องเทศนี่ไหม้ สิเฮ็ดให้หมูนี่ขม เพราะฉะนั้นเรา
ไปนี่
จะทาเอา
ไปเดียวถึงหานกู
น่า ทาทาทาหอมหอมหอม อืมฮึ ทาทาเครื่องเทศ เป็นยังไงหอมบ่ จัดเลยดิ หอมแล้ว ปกตินี่สูตรอื่นนี่ เขาสิมักก้อนเลยจะมาปิ้ง แต่ว่าเราบ่เฮ็ดอันนั้น เพราะว่ามันสิไหม้ นี่เราปิ้งสุกแล้วเราจัง เราจะเอามาทาแบบนี้นี่ เป็นหมู อ่าหอมหอม
หมูสุกแล้วเด้อสีมือไอ้ต้อยนี่
นี่ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเวลา <laughs> ใกล้จะได้กินแล้วเนาะเนี่ย ท่านผู้ชม อันนี้ทีมงานแอดดี้กับบ้าวใจ ผู้มาตั้งแต่เที่ยงเพิ่นว่า หิวข้าวละผู้มาท่ากินกับเมื่อแล้วก็หลายคน <laughs> นานสุก เดี๋ยวจะกินโซ่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมได้เวลา ถึงเวลากินแล้วนี่โอ้นี่กรอบๆเลยนาง เดี๋ยวเราสิ กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าสูตรเฮานี่มันได้เรื่องอยู่บ่ นี่เป็นสูตรตกทอดในวงเหล้า ตกทอดมา ตั้งแต่บรรพบุรุษ มีอะไรหนีจากเฮือนกับน้ำสูตรนี้ กินหนังโซ่ มา อ่าโถ ฟังเสียงคัก
กินก่อนแม่จังฮู้ว่าแซ่บหรือบ่แซ่บนะ
ๆฟังคักๆ อือหือ
แซ่บบ่แซ่บบ่
เยอะเยอะเยอะ
เอาบ่เบียร์เอาบ่เบียร์
มา อืมปีคนดูทีมงาน
มีที่ไหม
อืมอืมอืม อืมเอาบอลซีนมานี่เนาะ ซีนมึงดู สูตร มามาเจ๊มาเจ๊ อืม
เอาไว้ไว้รวยก็ซื้อ
อ่ามึงเต้นดีจ้าซื้อกินนี่
ฮอตฮอต
แซ่บแซ่บแซ่บเจียวขิงได้นี่สูตรต้นตำรับจากไอ้ต้อยได้นี่นะ
อืม
แซ่บอย่างกะลื่นโลก
สุดยอดสุดยอด
มันสุดยอดอะไรปิ่นหมูเนาะ
สมกับการรอคอยเป็นเวลาครึ่งมื้อเพื่อจะได้กินหมูสุดยอดสุดยอดมือเตรียมงาน
ทีมงานยังทีมงาน
งานยัง
เอาให้ให้อันสร้างไอ้ดีเพิ่นซิไหม
ทีมงานยัง
เอาให้อันพอเอากรอบๆให้เพื่อนเลยเนี่ยอืมยับมายับมากองเฮา
ทีมตรงนี้ทีมตรงนี้ทีมตรงนี้
ยับมาอืมโอ้เอฟเฟกต์ขนาดเนาะควัน <laughs> เอา
อืมสุดยอดสุดยอด
บอ เสียงกรอบสุดยอดสุดยอด <laughs> อืมเป็นไงซีมบ่กินข้าวกองไฟนี่แหละไอ้น้องจังคักก็กรอบขนาดเนาะ
เจ้าว่างนี่นะตอยนี่เจ้าจะกินกบนี่ว่างพี่พี่พี่
นี่เนี่ย นี่ก็กรอบคือเดียวเจ
ลูกเคยกันโอ้ยมันหนาบ่ไม่เท่าเลยเอาเสื้อแขนยาวมาเลย
อ๋อกรอบคือเดียว
มุกตาจะมากอดเอาแหล้ว
เอา
แม่จอยนะ
เป็นไง
ให้ลูกจ๋าจะมากอดแล้วนะหนาว
สุดยอดสุดยอดมือกองก็เอาคำหนึ่งบ่ให้ซีมหลาย
ใครจะกินปิ้นหมูโทรมาเลยเด้อเบอร์ต้อยนี่นะ
อ่า
โทรมานี่เลย
สูตรตกทอด
บ่เอาลายละสองขาหลังนะ
อ่าสูตรตกทอดเอา
กินหมูปิ้นละเอ็ดดี้
เอามือกองเป็นไง
แซ่บแซ่บแซ่บ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเดี๋ยว
แซ่บแซ่บเลยต้อย
คัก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 
เจ้าว่างนี่นี่เจ้าหันทำเออนั่นแหละ
โอ้กรอบขนาดเนาะฮอตฮอตพี่น้องเอ้ยปิ่นหมูยามหนาวมันก็
สาวกับบ่มีเนาะ
ผู้สาวกับบ่มี
มีแต่เมียเขา
มันก็เข้าเรื่องด้วยแหล้วปิ้งหมูยามหนาว
โอ้เซฟอะไรจอยเลย
อือ ข้าวบ่เผ็ด
กรอบผักอันนี้เซฟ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 เพื่อหน้าบนไฟเอ็ดดี้เด้อเพื่อหน้าบนไฟเอ็ดดี้เด้อเซฟ
อือหืออือหือเข้าอ่ะสุดยอดเนาะ
สุดยอดสุดยอดบ่คือใบอ่อนนะสุดยอดบ่คือสุดยอดใบอ่อนเลย
เอา
อืม
อืมเสียงเอาโอเคโอเค
โอเค
ท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์แขก ในมาร่วมงานวันเกิดน้องสาวมื้อนี้เดี๋ยวสัมภาษณ์อาจารย์แน่ว่าสูตรเฮานี่ สีแซ่บหรือบ่แซ่บเนี่ยอ่ะดูตอนนี้
คือเป็นแต่แซ่บแท้เนาะ โอ้ตอนนี้ก็แซ่บเหมือนกันนะนี่เบิ่งเบิ่งหน้าตามันก็ฮู้เป็นแต่แซ่บ
กรอบๆมึงดู กินโซ่ท่านผู้ชม
โอ้มันกรอบคักเลย
<laughs> กรอบคักบ่กรอบนอกนุ่มใน
เฮ็ดจังไดนี่ เฮ็ดจังไดนี่มันก็แซ่บเลย
ข้าหมูมานำเด้อหมูสูตรเลย
โอ้มีหมูอยู่กันสองตัวตัวซ้ำกับปั้นนี่ โอ้ครับครับครับ
ผู้ว่าเข้าเดียว
เอานี่ตอนนี้
กูละเมื่อยผู้ว่าเข้าเดียว
โอ้
ผู้ว่าเข้าเดียวกูละเมื่อย
มึงเลยพี่น้องเด้อ
เอ้ย
อืมคอนไฟทอดตามึง
แม่มึงฆ่ากูให้ตายซะ
เอามาผู้ผู้สัมภาษณ์นี่ก็อยากกินขึ้นเดียว ป้อนมาจะคำเลย
ว่าบ่ให้กินบ่บ่เฮ็ดมันแซ่บพวกเนี้ยแป้งไม่มากินเฮือนพวกเนี้ย
อืม นะสุดยอดครับ
ทั้งกรอบทั้งนุ่มทั้ง เข้าเนื้อเข้าหนังดีเลย
สูตรนี้ตกทอดสูตรตกทอดในวงเล่าเลยสูตรนี้
โอ้ครับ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 
โอเคท่านผู้ชม ก็
มาอีกคำนึงก่อน
เอา สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน
โอ้แซ่บเลยเดี๋ยวเราเฮ็ดได้
เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ใน
ครับครับครับ
คลิปหน้า
มันเกิดตัวเองไหม
โอเคขอบใจขอบใจ
โอ้
ขอบใจท่านผู้ชมไหม
โอ้ขอบใจหลายๆจะ กินอีกเบิ่งให้เบิ่งอีกบัดนึงว่ามันแซ่บทำนั้นเนี่ย อืมสุดยอดสุดยอดสุดยอด
โอเคโอเค
ก็เข้ากับเจ้าเลยนะเนี่ย.
ขอบใจขอบใจ